มีหนังสือ
อ้าวครับ
อย่างนี้พระเนี่ยเขาก็มีหุ้น
ดาบอ้วนชวนแดกครับอีกหนึ่งคลิปครับผม
หลวงพ่ออาจารย์พระ
วันนี้นะครับอีกหนึ่งคลิปครับผม
อนุรักษ์ดูแลไปนั่นทั่วประเทศเลยนะทั่วโลกเลยนะ
แกงอร่อยครับ
สร้าง
เปิดงานด้วย
นี่เมียจีนนะก็เมียอยู่จีน
นี่ครับวัตถุดิบของเรานะครับวันนี้ครับ
สระน้ำในโรงแรม
แกงปลาช่อนนาครับผมแกงปลาช่อนนา ดูครับวัตถุดิบครับ
ไอ
นี่ใบกะเพราครับผม
เหรอใครสร้างมาเท่าไหร่แล้ว
มะเขือคืนมะเขือพวง ปลาช่อนนานะครับ
ดูแล ดูแลสิโอ้โห
โอ้โห ขนาดนี้เรืออีก เจิมนะเอาด้วย
ไอเข้าแล้วครับ ไอเข้าแล้วผมตอนนี้
มีสมุนไพรแห้งใส่ไปด้วย
ทีเด็ดครับทีเด็ด แกงช่อนนา ตัวประมาณ7 โลครับอุ้ย7 ขีดครับผม
ผมมาอยู่หนองป้องใหม่ๆแล้ว
อันนี้น้ำพริกหอมแล้วใส่น้ำครับลวน
กินเหล้าแม่กองแต่พวก
หน่อยครับ
ไปคุยว่าโอ้ยอยู่หนองป้องสมบูรณ์ต้นพริกตรงซอยอะมันไม่เชื่อ พริกนี่ต้องซอยกินนะ
ผมเยอะวันเนี้ย คนเข้ามาเท่าไหร่แล้ว
ยังไม่ไลฟ์สดใจอัดคลิปไว้
ไลฟ์สด
ไม่ไลฟ์สดเลยเปียกไลฟ์สดทิ้งแล้วไอ้เปียกไลฟ์สดหนาวเลยเจอเปียกไลฟ์สดไปตอนเย็น
สับตะไคร้ซอยมะกรูดอะไรก็ว่า
ไลฟ์สดในวงไฟนะ
โอ้โหสวยเลยนะ
บรรลัยเลยเรียก
ถึงนอกแบบแต่ผมกินหมดทุกคนนะ
กำลังฉุนเลยครับนี่ฉุนแล้วครับฉุนแล้วครับ ไอจามกระแหลกแล้วครับคนนี้ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับขุนเขา ดูครับบรรยากาศยามเช้าขุนเขานี่ครับ
นี่รู้จักบ้าไอ้สันนี่
โอ้นอนในไร่สุ
ที่เดิมครับที่เดิม
เช้าโอ้เย็นเยือกบอกเลย
ไอ้สันรู้จักไหม
ผมติดเข่าก็ทิ้งเลยนะ
อยู่หมู่หนึ่ง หมู่ยางใต้
โอ้นี่มันอยู่ข้างบ้านกำนันเลยดอกไม้แล้ว
เราเห็น
ลูกตะลอ
ใครเอาตู้เย็นมาไว้ข้างห้องผม
เอ้ย
เออใช่
ไอ้ทองไหนทองรอคุมไผ่อะพอมัน
น้ำพริกแกงของเรานะครับมาจากครัวยายฮิตครับผม
ใจต้นทุเรียนด้วยเหรอ
เจ้าของรถเบอร์ว่าหาเบอร์เขาใส่ได้วะ
อืม
โอ้
ฮะ
หาเบอร์จะใส่ได้
เบอร์ใคร
แล้วมีคนไปเอาแล้วอย่าไปเอาสักต้น
เบอร์นี้ เดี๋ยวให้มันมาได้เป็นพยาน
หมดแล้วมั้ง
ชื่ออะไรนะ
ของดีๆอะ
ต้นเป็นร้อย
สัน
ของดีๆต้อง
ต้น
สัน
รีบ
ละ 200-300ตรงนี้ทุเรียนนะ
คุ้มไผ่ อ๋อมันที่มีเมียผู้แก่ไหมวันเนี้ย
ขายแพงไหมตรง
เมียมันน่ะได้เมียที่นู่นน่ะ
เออทางไร
ไฟแดง
ผู้แก่
ก็แถวไล่พี่ลงไปที่แถวนั้น
นั่นแหละ
แพงตรงนั้นนะ
โอ้เนี่ย
ถ้าซื้อเยอะๆไปนู่น
โทรหากำนันดอกไม้เนี่ยกำนันดอกไม้
แกงนู่น
ร้านหนึ่งการเกษตร
อยู่ บ้านเขาอยู่ใกล้เขาเป็น
เหรอ เขาเพิ่งมาลง
อยากใช่ไหม
ยายกำนันเขาแหละ
นี่ก็
ลูกสาวกำลังที่อำเภอขนาดไหนรู้จักที่
คนละ 100 แต่ถ้าเลี้ยงไว้2 ปี 200
รู้ดิไอ้ปุ่มรู้
มีเบอร์ไหม
มีต้น2 ปีไหมมี
มีเบอร์ปะ
เบอร์ปุ่มอ่ะ
เออ
ต้นใช้ปูต้น2
นี่
ปีต้องตัดรากเก่ง
บอกเดี๋ยวโทรหาปุ่มนะ
เออ
รากมันขด รากขด แต่ตัดเก่งๆไว้
เกลือใส่ได้ไหมเกลือใส่ได้ไหม
ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
ดินใหม่
เอาดิ
น้ำพริกน้ำพริกพอ
ปลาไทยเลยนะ
เออ ตอนนี้ครับรอน้ำเดือดครับเดือดใส่ตัวปลานะครับ
ที่ไหนไม่ตัด
แป๊บหนึ่งครับ
โอ้โห เจาะลุม
กุ้งรีบไปกินแล้ว
โอ้โหทุ่ง
เขาแกงครับ
น้ำดื่มไม่รู้ครับน้ำตาอะไรไม่รู้นะครับเพราะว่าสปอนเซอร์ยังไม่เข้าครับ
ไปนะ
ไปดี
ผัดหน่อไม้นะ
รวดรวดเลยแหละ
โอ้ย
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับปุดๆแล้ว
โมโหแล้วครับน้ำโมโหแล้วแต่คนยังไม่โมโหครับ
อีกพักก็เดี๋ยวมีเรื่องครับ
น้ำโมโหแล้วครับน้ำเดือด น้ำกำลังเริ่มโมโห
ว่าไปว่าไปว่าไปเลย
แต่คนยังไม่โมโหนะครับยังไม่เดือด
ยังไม่มีเรื่องครับตอนนี้ครับ สักพัก
อ้วนชวนแดก
ป้งถือชามร้อนแล้วเร็วๆดิ
อันนี้ช่อนนานะครับช่อนนาตัว7 ขีดครับผมเอ้ยตัว7 โลพี่เอ้ยผมผิดครับ7 ขีดครับ
จะปีจำปา
ก่อน ลุงพักเตาอยู่ขอบสระมันนั่งกินอยู่ขอบสระแหละ เอาข้อวัวมาด้วยไอ้คนทำก็ทำมาด้วย พอเสร็จมาหม้อแรก มันเยอะอ่ะ
เป็นอย่างเลยใช่ไหม
หม้อแรกปั๊บมานั่งพวกกินเหล้าก็กินกันไปไอ้คนทำก็ทำกันไปตินู่นตินี่พี่เล็กไปโยนทิ้งสระทั้งหม้อแล้วเอาจะแดกกันเลยโยนทิ้งสระทั้งหม้อแล้ว
ออกหมดเลย
คนทำก็เหนื่อยไอ้เราก็
เกี่ยวเกี่ยว
ต้องอะไร
ฮัลโหล
มาครับเดือดได้ที่นะครับรอแป๊บนึงครับ
ฮัลโหล
ทำยากกันตั้งแต่เช้า
ผมมา
ตินู่นตินี่ตินั่นติ
โอ้โอ้โอ้
ความอร่อย ความอร่อยอยู่ที่น้ำพริกเลยครับน้ำพริกอย่างเดียวที่อร่อยครับ
โทษทีโทษผิดโอเค เดี๋ยวเป็นไงสบายดี โอเคครับโอเคครับ
น้ำเดือดตอนนี้เริ่มแล้วครับโมโหใหญ่แล้วครับ
ไหนๆก็ผิดแล้วต้องเอาหน่อย
นี่น้ำเราเริ่มเดือดแล้วครับ
เริ่มโมโหน้อยๆ
โมโหแล้วครับน้อยๆครับ
เอาดิเอาไปใจดิ
เกลือใส่เกลือเกลือเกลือใส่เอาเกลือเกลือ
ชิวชิวอยู่จังหวะชิว
ช่วงต้นมีการจัดวาง ไม่ธรรมดา
มีหลายคลิปอันนี้มีหลายคลิปออกไปแล้วแกงหมูปลาแกง ปลาไก่แกงปลาขโยด ผัดหน่อไม้ ขี้เมาหน่อไม้หมูปลาโอ้หลายคลิป
เฮ้ยเมื่อคืนนี่กูแชร์ไอ้นี่เว้ย
ไป
ลูกชิ้นไอ้น้ำจิ้มลูกชิ้น ยืนกินนะโอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยน่าทำเว้ย ดูแล้วน่าจะอร่อยใส่ของดีนะ
บุรีรัมย์อะไรเนี่ย
ฮะ
ยืนกินของมาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ไงไอ้ที่ลิซ่ามันบอกว่าอยากกลับไปกินนะโอ้โหนี่เลยดังที่หายลูกชิ้นนี่ น้ำจิ้มมันน่าจะอร่อย
เนาะใส่ห่อไง
เมื่อก่อนที่
มีน้ำมะขามมีน้ำกระ
ดูครับดูครับ
เทียมดอง
เหี่ยวแล้ว
ตอนแรกที่ว่าจิมิก้ามันแต่งจดาออกมาใหม่ๆนะโจมตีมันนะว่าใครจะลงจดาทีนี้เงียบเลย
เงียบแล้ว
ไม่กล้าโจมตีเลย
นี่ครับ
แต่
นะครับ
แต่เชียร์ไม่ไหว
เนื้อเป็นชิ้นเลยครับสวยๆครับผม
มันไม่ได้ทำอะไรเสียหาย มันไม่ได้เอาของเขมรมาให้ของเรา
รอแป๊บหนึ่ง
ไอ้พุ่งตรงพุ่งของเราอยู่ตรงนั้น เราอะว่าไง
อยู่ตรงดอนหวานไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตรงวัดดอนเตี้ย
ข้าวผมที่เกิดในเรื่องนะคนต่าง
แปลงมันอยู่แถวนั้น
นี่ครับเดือดแล้วครับเดือดแล้ว
ไปอยู่ตรงนั้น
ไอ้พุ่งของพุ่งของมันถึงกับ
นะสุด อยู่ตรงวัดเลย
นึกว่าไปเพชรว่า
ไหนไหนไหน
รับเด็กนักเรียน
เอ้ย คิวไข่
เฮ้ยระวังให้ดีนะนะมันเป็นทั้งต้องรอยนะใครที่จะนอนนะ
มันก็มีที่ย้ายมาทำที่มัน
จริงๆมันเป็น300 กว่าคนนะ
คงไม่ใช่ชุดที่มาเนี่ยมั้ง
จุดนี้แหละขับปลา ขับปลาเสร็จแล้ว
ไม่ต้องให้หมาดิงั้น
ไอ้นี่ใช่ ที่เคยมาอบรมไหมหรือว่า
ใช่
ชุดใหม่
ชุดนั้นมันไปแล้วไอ้เหี้ยมันไปทำงาน
แล้วเขาบอกว่า
ไม่ต้องใช้ไม่ต้อง
ที่เขาปลาที่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ให้ปลา300 กว่าคน
เห็นไหม
นี้แหละ
เห็นแค่ผง
ดีแล้ว
ผงชูรส
มันมากักตัวนี่
รับไม่ได้เลยนะไอ้ระบบ
สีเหลืองทอง
สีเหลืองทองเลยเหรอ
แล้วเอาแล้วไป
น้ำพริก
ไปที่ร้านมันให้ไอ้พนักงานมันทำมัน
ไม่ไปเว้ย
อุ้ยเดี๋ยวหมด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 
โครมคลามมันเลี่ยมกินเทกระจาดีกันนะ เอาน้ำใส่อีกมานะ
เราได้ทดลองที่
ไลฟ์สดเลยไหม
อัดวิดีโอเฉยฮะ
อาจจะมีอะไรที่แบบ
ได้ไหม
ต้มเผ็ดหม้อตีกล่องนะ
เออ
ไปทีเออเคยกินกันนะ5 คนนะ
เครือไส้ของพอดีแห้ง
เลยต้มเห็ดเห็ดฟางนะ
โอ้
ใส่ใบกัญชาเอาใบกัญชาใส่ไปกำเลย โอ้โห
กินยิ่งอร่อย
กินอร่อย
กินไปหัวเราะไป
โอ้โหน้ำเนี่ยสดกิน
แกงเพื่อสุขภาพจริงเลยแกงปลาปลาเนี่ย ยอด
หมดขวดเม็ด ทำเม็ดฟางสักน้อย
ใจผงชูรส
ไม่รวยเลย
เอาใบนั่นมาขยี้มา
ต้องให้พนักงาน
ใบอะไร
ทำที่ร้าน
นะ
เนี่ยว่าได้ไม่ได้อะไรยังไง
ฮะ
ใบยี่ลามีนะหรือว่าไม่เข้ากัน
ไม่ได้
ไปพอแล้วอ่ะ มันกำลังเดือดแล้ว
ใบกะเพรา
นี่เดือดแล้วครับเดือดแล้ว อีกสักพักนึงครับตอนนี้เนื้อเริ่มสุกแล้วครับ
นี่ปลาในบ่อปะ
ไม่ใช่ปลาหนา ปลาไหน ไปดักมานู่นนะ ปลานู่นนะหนาน้อย
ปลานาติดปลาตา
ปลานาครับปลานาไม่ใช่ปลาสะไม่ใช่ปลาเลี้ยงครับ เรื่องแกงไว้ใจผม ดาบอ้วนชวนแดกครับ กินมาเยอะแล้วครับกินอ้วนกินเป็นอ้วนแล้วครับ
พรุ่งนี้ตรวจสุขภาพใช่ไหมเนี่ย
ใช่ กูรู้พรุ่งนี้เบาหวานช่วงอะไรมั่ง เกิดแน่พรุ่งนี้
ไอ้เครื่องตรวจน้ำตาลมันแห้ง
เหรอ จริงไหมเขาเนี่ย
น่าจะ200ขึ้น
รอให้เดือดได้ที่เนื้อปลาสุกดีครับเดี๋ยวสักพักจะใส่มะเขือนะครับ
ถ้าจะลองเขาก็โบอ่ะ
ตาลบ้าเหรอ200ไขมันนี่
200กว่านะ
พร้อมยกตัวนั้น
น้ำตาล140 150มันก็แย่
ถึง300กว่าผม300 350 380
กูนี่จะถึง100เลย98ขนาดนี้
เอาครับตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับรอแป๊บหนึ่งหน่อยหนึ่ง
ตรวจใช่ไหมพี่ กี่โมง7 โมงใช่ไหม
น่าจะไปเช้าเลยก็ดีเพราะว่าเขาให้งดอาหาร เขาจะรีบเจาะเลือด
ที่ตรงนี้นะตชด
เฮ้ยกล้วยช้าง
ตชดกล้วยช้าง
ไม่ใช่ตัวชะลอตรงนี้
ตรงนี้เข้าไปเขาไม่ให้เข้าเขากักตัว
ทางลงนู้นเลยครับ
จริงๆเนี่ยไอ้ก๊อฟ พักยาวแล้วก็ไม่ให้เข้าเวรนะ
เดี๋ยวผม
ตรงนู้นเลยครับ
พี่เดี๋ยวโทร
ไปตรงนู้นใกล้ ห้วยช้างเนี่ยมาจากเพชรนี่ใกล้นิดเดียวเอง
ผมสงสัยต้องรอออกเวรก่อนแล้วก็ไป8 โมง
อดข้าวได้เลย
ไอ้นี่เลยเป็นที่กักตัวเลย
เนาะ
ตชด
เอาใครมากักเป็นตชดนั่น ยังไม่หายอีกเลย
มันไปมันออกตลอดนะกักตัวทุกเดือนเนี่ยพวกไปกรุงเทพไปมอบกลับมาก็กักตัวเลย
โอ้เขาไม่ได้ติดเชื้อแค่ตัวกักตัว
เอาครับได้ที่แล้วครับตอนนี้เราจะใส่มะเขือแล้วครับ ชาติสุดเด็ดเด็ดเด็ดนะ
คนล้วนนะ
ก็เลยสบายเลยไม่ต้อง
เข้มข้น
ชิมแล้วครับอร่อย
รถอะไรมีชื่อเขาอะไรยังไงเดี๋ยวลองดูก่อน
ในป้องเดี๋ยวทดสอบวันที่6ไทย
โอเครู้เรื่องจ้ะ
เดี๋ยวทดสอบวันที่6
หายมาตัวนี้เหมือนไร
เดี๋ยวป้อง20เดี๋ยวป้อง2ว16
อ้วนชวนแดกนะครับ
อะไรพูดเลย
ฮะ
พูดเลย
ไก่ไก่ อยู่ใส่ขมิ้นชันด้วยนะ เหลืองวะ
เปลี่ยนเอาสี่ใช่
หนวนหนวนเรียกหนวน
ปลา
สวนเดี๋ยวป้อง2ว
สารสวยงามว่ะ
ส่งงานก็ไปงานก็ไป
เดี๋ยวเผาใส่ทีหลัง
ฉีดยาทุเรียนสักน้อย
ครับฟันดีนะครับใส่แป๊บเดียวยกครับ
ก็ฉีดเย็นฝนตกฉีดเย็นฝนตก
เวรสืบสวนว16
น้อย
ฟังพยากรณ์อากาศ
มีเวลาไปหาบ้างไหม
ถ้าเราฉีดช่วงเช้าไป2-3 ชั่วโมงมันแห้งจากไปเลย
16 4 ป 312 เกลือได้ยังหรือว่าไง
ได้จะป้อง3 2 ว4 30
ไปที่แล้ว
จะป้องว2ว16
ถ้าบางคนแกงปลานำไส้แต่อร่อยกว่าเผ็ดจีนะ
เออบ้านหมอ
ครับออมสินจะป้อง661ทกสจะป้องว2ว16
ต่อหลับประเทศ
กำลังทำกับข้าวอยู่
ดูเนี่ยมันอะไรวะ
468
เยอะ
สามบ้านหมอ
มาครับเสร็จแล้วครับอีกนิดนึง
ใครสั่งรถย่ามา
รอมะเขือได้ที่
เห็นรถขนหญ้ามาคันนึง
มันอยู่ที่ไหนนี่
ไปเลยใช่ไหม ที่สั่งมา
แกงปลาปลาช่อนนาครับผม
ไปกี่โมง3 โมง 3 โมงนะ
โอ้
เดี๋ยวผมไปรับน้ำเย็น
พูดไปแล้ว
สายทางนั้นปูไหว
หมู่สามบ้านหมออยู่ที่ไหน
ไม่รู้ หมู่สามบ้านหม้อเลย ของผู้บริโภคดูหมู่สามบ้านหม้อ
เดี๋ยวแล้ว
มา
เผาใส่ดิ
อ้าวนี่ก็ใส่ใบเผาครับ
บิ๊กซีแถวนั้นแหละบันหม้อ
สูตรโรยเกลือครับใบเผาสูตรโรยเกลือ
นายกมีอ่ะแถวนั้นแหละบิ๊กซี
เดี๋ยวเรากินเลยนี่หมอ
มีตั้งหลายที่
ซิด
นี่หมูสามมันอยู่ตรงไหน
เข้มมองเข้มข้นนะ เข้มข้น
อยู่ตรงนั้นเลย
โอ้ยสวยๆแล้วเลย
สมอง
ไม่มันต้องมือมันไม่ดีมือไม่ไปอ่ะ
ต้นม่วง
บานบาน
มีตึกเยอะๆมีไอ้
คิวรถทัวร์
มีนั่นเยอะ
จมน้ำมาพอแล้ว
ต้นมะม่วงอีกนี่ของบ้านหม้อ
มันนอกอยู่โซน
หม้อต้องนู่นละ
ขยี้ก้นเนี่ย
สมอเพื่อ
ตรงคิวรถตู้แล้วมั้ง
ผมโชว์ผมโชว์นะ
นี่หมูสามมันอยู่ตรงไหน
ผมโชว์ด้วย
ไหน
ไหลกงไหลกล้วยนะทางเข้าไหลกล้วยก็สมอเพื่อนะบ้านหม้อ
ซ่อนดูครับซ่อนดู
กล้วยของเมือง
นี่
ของดีครับของดีอันนี้ของดีครับ
ส้มตำ
เออของดีครับเอาให้คนที่เขาตกได้นะครับ อันนี้
โอเคพี่ปิดนะ
ปิดดิ
เอาผมขอปิดคลิปเป็นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม
กล้วยสวนแดกอะ
ชวนแดก แล้วบุญชนแดกถ้าไม่แดกอยู่ไม่ได้